สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องบาสตี้แคนดี้ ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้บัตตี้จะมา ใช้กวนอิมรองพื้นแต่งหน้านะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยจ้า สมัยก่อนนี้แบบเป็นคนใช้ครีมตัวนี้เยอะมากนะคะครีมกวนอิมนะคะ ก็เลยไปซื้อมานะคะไปซื้อมาใช้ดูนะคะว่าเป็นสมัยแต่ก่อนเนี่ยแบบ คนใช้ครีมกวนอิมแต่งหน้าแล้วหน้าขาวมากนะคะแล้วก็แบบ คนฮิตมากคนนิยมมากใช้ครีมกวนอิมแต่งหน้านะคะวันนี้บัตตี้ก็เลยไปซื้อมาลองนะคะราคาก็สิบสองบาทนะคะแล้วก็ ครีมกวนอิมทาบางๆบริเวณก่อนนอนบางคนก็ใช้ที่เป็นแบบ เวลา อะไรทำให้แบบจักแร้ขาวก้นขาวอะไรแบบคนเอาไว้ทานะคะแล้วก็จะมาแต่งหน้าหรือว่า complete look ออกมาได้ไงไปชมกันเลยจ้าคือแต่งหน้าครั้งแรกนะคะที่ใช้ครีมกวนอิมแต่งนะคะแล้วก็จะมาแกะพร้อมๆกันนะคะ แกะดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ แกะยากมากทุกคน นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ครีมกวนอิม แดงดำนะคะ เนื้อครีมข้างในนะคะทุกคน เอายังไงเออ ก็สับสนไปแล้วนะคะ นะ เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งหน้ากันเลยนะคะ อันดับแรกบัตตี้ก็จะลงเซรั่มไปก่อนนะคะ ลงครีมบำรุงหน้าก่อนนะคะ ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะจะรอดจะพังจะแบบ <laughs> จะแต่งหน้ารอดไหม ก็มาดูกันนะคะ เนื้อครีมก็จะเหนียวๆนะคะมันจะมีความเหนียวแบบ อยู่ในตัวนิดนึง เหนียวๆมันๆนะคะเนื้อครีม เดี๋ยวขออนุญาตไปเกลี่ยหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วจะมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ เกลี่ยเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เนื้อครีมก็จะมีความมันๆนิดนึงนะคะ ไปก็จะมาลงแป้งเป็นของตัวนี้นะคะ ของอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่บัตตี้สั่งมาแล้วก็ใช้นานแล้วนะคะ ก็จะลงไปเลยนะคะ
ก็ลงแป้งเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อไปก็จะมาแต่งตากันเลยนะคะเนี่ยทุกคนคือแบบ มันก็ได้อยู่นะทุกคนคือขาวอยู่นะ แล้วก็ บัตตี้ก็จะแต่งตาด้วยตัวนี้นะคะ อันนี้ก็สั่งมาบัตตี้สั่งมาใน Shopee นะก็ ใช้ได้นานแล้วแหละ ที่จริงบัตตี้ก็เป็นคนแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ว่าคือแต่งไปนานๆแล้วก็ฝึกฝนไปเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแบบ เริ่มมีพัฒนาขึ้นมาบ้างนะคะอาจจะยังไม่สวยมากแต่ก็แบบเออเริ่มแบบแต่งเป็นขึ้นมานิดนึงนะคะ น้องๆคนไหนที่ขอเข้ามาว่าให้พี่สอนแต่งหน้าหน่อยก็ลองแต่งตามดูกันแล้วก็ลองแต่งไปทุกวันทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะคะก็จะเก่งขึ้นมาเองนะคะ วันนี้บัตตี้จะแต่งหน้าโทนส้มนิดนึงนะคะ เห็นไหม ก็จะบิงบิงเป็นเพชรใส่หางตานิดนึงนะคะ เห็นไหมคะทุกคนในกล้องอาจจะแบบ ไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ ปาร์ตี้ก็ไม่ได้ทำคลิปนานกล้องก็ไม่ค่อยชัดกล้องไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็จะสีดำป้ายบริเวณกลางๆตานิดนึงนะคะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ตาก็จะดูคมขึ้นมา เห็นไหมคะทุกคน แล้วนะคะต่อไปก็จะมาลงใต้ตานะคะ ทุกคนเห็นไหมตาก็จะคมขึ้นมานะคะ จริงก็เป็นคนแต่งหน้านานนะคะ เดี๋ยวจะไปกรีดตาแล้วก็ปัดขนตากันจ้า วันนี้บัตตี้จะกรีดแค่หางตานะคะ มากรีดอีกข้างหนึ่งกันจ้า ว่ากรีดแค่หางตานะคะส่วนกรีดเต็มตาเลยจ้าเพราะตาก็จะดูคมขึ้นมานะคะ ต่อมาก็จะมาดัดขนตากันนะคะ มีน้องๆบอกว่าเวลาแต่งหน้านะให้พี่พูดแต่ว่าพี่ก็พูดอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ก็จะพยายามพูดให้มากที่สุดนะคะ นี่เห็นไหมทุกคน ตาคือคมมากได้ไหม ต่อไปก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ
คิ้วนิดนึงนะคะ วันนี้จะจะไม่เขียนนะคะ จะเน้นปัดเอานะคะ
จะจบคลิปแล้วเพิ่งมาปักกิ๊บนะคะ ปักผมขึ้นนิดนึงก่อน ตัวนี้นะคะเป็นที่ล็อกคิ้วตั้งนะคะ มาที่จะใช้ตัวนี้วันนี้ ปัดค่ะ ไม่ได้กันคิ้วนะคะ ก็จะประมาณนี้
มาไฮไลท์จมูกกันนิดนึงนะคะ ก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ เห็นไหมทุกคนก็จะออก แล้วก็จะมาทาลิปกันนะคะ ใช้ลิปของตัวนี้นะคะ บัตตี้นะเวลาทาลิปชอบใช้มือเกลี่ยนะคะ มันติด เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับลุคนี้ลุค แต่งหน้าด้วยครีมกวนอิมนะคะ ราคาแค่สิบสองบาทนะบัตตี้ก็ ซื้อตามร้านค้าแถวบ้านนะคะ จะรอดคลิปนี้เป็นยังไงนะคะ จะรอดจะพังก็ เมนบอกบัตตี้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะบัตตี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า